คุณแม่แนวหน้าที่หลายคนนั้นจับตาเกือบตายเพราะปากดาราคนนี้คือคนที่ถูกสามีบีบคอค่ะสรุปเป็นใครกันแน่คะแม่เรียกได้ว่าเดากันไปต่างๆนานาเลยละค่ะต้องรองว่าอกอีแป้นจะแตกเลยแหลกเป็นเสี่ยงๆอีกแล้วเจ้าค่ะมีความลับอะไรก็เก็บไม่อยู่อยากจะขายให้โลกมันรู้ว่าวงการบันเทิงเนี่ยมันมีสีสันเยี่ยงไรก็ไม่ใช่เรื่องของใครหรอกค่ะเมื่อดาราสาวลูกสองที่อ้างว่าโดนฟาละมีหุ่นหมีขย้ำบีบคอจนต้องพาร่างอันบอบบางไปโรงพยาบาลเป็นการด่วนจนหลายคนบ่นว่าอีเจเนี่ยนางเทียนเขียนข่าวหรือเปล่าวันนี้ความลับไม่มีในโลกอีกต่อไปจ้าบังเอิญไปเจอลูกสาวซึ่งเป็นกระเทยนักข่าวสองสาวคนเขียนคอลัมน์นี้เลยถามนางตรงๆว่าเรื่องนี้จริงหรือชัวร์มั่วหรือเปล่าลูกสาวก็หันมาตอบแบบไม่แคร์สื่อเลยจริงค่ะแม่นางโทรมาเมาส์มอยหอยกับเองว่านางจับได้ว่าผัวหุ่นหมีแอบไปมีเมียน้อยอีกแล้วจึงเกิดอาการอารมณ์บ่จอยลงมือลงไม้สุดท้ายจบด้วยการถูกผัวบีบคอนางเล่าหมดทุกเม็ดเลยจ้าแม่งานนี้จะเป็นใครกันแน่อ๋อสาวใต้ผมไม่สั้นคนเดียวกับที่แม่คิดนั่นแหละโอเคลูกสาวแม่ว่าบางอ้อแล้วแหละงานนี้จะเป็นใครคงต้องรอลุ้นกันค่ะหรือใครที่ทราบแล้วก็ลองส่งมาเผือกด้วยกันค่ะ